I'm a Rockstar คำนี้ไม่เกินจริง จบไปอย่างสวยงามนะคะสำหรับโชว์ของสาวลิซ่าบนเวที Victoria's Secret 2024 ที่บอกได้เลยว่าสวยสับทำถึงมากที่สุด ซึ่งนี่แหละก็เป็นหนึ่งในผลงานที่เกิดขึ้นในปี 2024 นี้ วันนี้เราจะมามัดรวมความปังที่เรียกได้ว่าเป็นปีทองอีกปีหนึ่งของสาวลิซ่าเลยก็ว่าได้ หลังจากที่ลิซ่าเนี่ยได้ตัดสินใจแยกทางในฐานะศิลปินเดี่ยวกับทาง YG และยังขึ้นแท่นเป็นผู้บริหาร เปิดค่ายเพลง L เองแล้ว และยังได้เซ็นสัญญากับทาง RCA Record ค่ายเพลงระดับโลกก้าวเข้าสู่ความเป็นป๊อปสตาร์อย่างเต็มรูปแบบ โดยผลงานแรกของบอสลิซ่านะคะ ได้ปล่อยเพลงอย่าง Rockstar ที่ได้ขนทีม production สุดยิ่งใหญ่เนี่ยมาถ่ายทำ MV ในประเทศไทยของเราด้วยทำเอาแฟนเพลงเนี่ยต่างกรีดร้องเลยว่าเนี่ยแหละสิ่งที่ค่ายเกาหลีให้ลิซ่าไม่ได้ แต่ว่าลิซ่าเนี่ยสามารถทำให้คุณได้ หลังจากที่ปล่อยเพลงออกไปนะคะ เรียกว่าประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะ สามารถคว้าอันดับ 1 บน Billboard Global Excluding US ได้ และสามารถกวาดยอดขายไปมากกว่า 100,000 ยูนิตในสหรัฐอเมริกา และล่าสุดนะคะ บน YouTube มียอดวิวทะลุไปแล้วกว่า 200 ล้านวิว นอกจากผลงานเพลงแล้วเนี่ยลิซ่ายังสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับวงการแฟชั่น ขึ้นแท่นเป็น House Ambassador ให้กับหลุยส์วิกตองทำเอาบรรดาตัวแม่เหล่าแฟชั่นเนี่ยกวาดเสียงชื่นชมมาให้เธอว่าเข้ามาสลัดลุคอันดูน่าเบื่อของแบรนด์ ให้กลับมาดูน่าสนใจได้อีกครั้งลิซ่านะคะยังสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนเพลงไม่หยุดด้วยการ run วงการแข่งรถ เป็นผู้โบกธงตราหมากรุกในศึก F1 สนามที่ 6 ของฤดูกาล 2024 ไมอามี่กรังปรีกวาดยอด engagement ได้อย่างถล่มทลายแทบทุกสื่อ นอกจากนี้นะคะลิซ่ายังได้ก้าวเท้าชิมลางงานแสดง เป็นหนึ่งในตัวละครหลัก The White Lotus Season 3 ซีรีส์ชื่อดังของอเมริกาที่เตรียมจะออกอากาศในแอปพลิเคชัน HBO 2025 นี้ด้วยค่ะ และลิซ่านะคะยังคงสร้างปรากฏการณ์อย่างต่อเนื่อง ด้วยการคว้ารางวัล Best K-pop บน VMA ได้อีกครั้ง จากซิงเกิล Rockstar ทำลายสถิติใหม่ในฐานะศิลปินเดี่ยว K-pop คนแรกที่สามารถคว้ารางวัลนี้ได้มากถึง 2 ครั้ง และผลงานที่จบไปแบบสดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ ลิซ่าเนี่ยสานต่อความปังขึ้นเป็นหนึ่งใน line up ศิลปินบนแฟชั่นโชว์ของ Victoria's Secret 2024 ซึ่งเป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของแฟชั่นโชว์นี้ในรอบ 6 ปีอีกด้วย ท่ามกลางเหล่านางฟ้าวิกตอเรีย สุดยอดซูเปอร์โมเดลชั้นนำขององค์การ แต่ว่าลิซ่าเนี่ยไม่จมไม่หายไม่ตายฝรั่ง ประกาศศักดาให้โลกรู้เลยว่า ฉันเนี่ยแหละ Queen of Performance ตัวจริง งานก็ดีแล้ว รักก็เลิศด้วยค่ะ แม้ว่าลิซ่าจะไม่เคยออกมายืนยันอย่างเป็นทางการนะคะว่าคบกับพ่อหนุ่มเฟเดริกอาร์โนทายาทแบรนด์หรูแห่ง LVMH แต่ว่าล่าสุดเนี่ยลิซ่าได้แสดงความคลั่งรักผ่านบทเพลง Moonlit Floor ที่ได้เปิดตัวเป็นครั้งแรกในเทศกาลดนตรี Global Citizen Festival 2024 ที่ผ่านมา ด้วยเนื้อเพลงสุดละมุน หนุ่มฝรั่งเศสนัยน์ตาสีเขียวคนนั้นทำฉันแทบละลาย สำเนียงบนริมฝีปาก รอยจูบใต้แสงสุดท้ายของปารีส เห็นไหมล่ะว่าได้กลิ่นความรักแบบสุดๆ หรือว่าเนี่ยจะเป็นการเปิดตัวสไตล์ของนักร้องสาวธรรมดาโลกไม่จำ marketing ของบอลลิซ่านะคะเรียกได้ว่ามีความแยบยลและสามารถสร้างกระแสจนกลายเป็นไวรัลเรียกยอด engagement ได้อย่างมหาศาลแทบทุกครั้งที่ปรากฏบนหน้าสื่อ ผลงานทั้งหมดนี้นะคะตอกย้ำความทรงอิทธิพลของลิซ่าจนสามารถคว้ารางวัลผู้ทรงอิทธิพลแห่งปี 2024 บนนิตยสารชื่อดังของอังกฤษ ที่สามารถเอาชนะตัวแม่อย่างเทเลอร์สวิฟไปได้ ด้วยคะแนนโหวตถึง 38% เลยทีเดียว เชื่อว่าการเติบโตเป็นศิลปินระดับโลกของลิซ่าเนี่ยคงไม่หยุดเพียงแค่นี้ และนาทีนี้ค่ะไม่มีใครกล้าปฏิเสธความโด่งดังของลิซ่าได้ ขออวยยศเลยว่าลิซ่าเป็นศิลปินเคป๊อปคนแรก และคนไทยคนแรกที่โกอินเตอร์แบบเต็มรูปแบบ บอกได้เลยว่า 2024 เป็นปีทองของลิซ่าแบบของจริง
Baby, I'm a rock star.